โยน้องๆอยู่นะครับก็ เหมือนเดิมนะเอาชีวิตรอด EP 3 วันนี้ คิดอะไรไม่ค่อยออกเลยน่าจะลงถ้ำเหมือนเดิมนะทุกคนนอนก่อน ใช่นอนถ้ำแหละไม่ไปถ้ำแหละ โอ้ยแต่ เตรียมอาหารก่อน เตรียมอาหารเตรียมอาหาร เฮ้ย หยิบอาหารได้ยัง เตรียมอาหารกันก่อน คิดว่าน่าจะลงไปลึกๆเลย รอ เอามาเลย เออนั้นมีอันนี้อยู่ อันเดียวก็พอได้อยู่ ลุยกันต่อเฮ้ยท็อต จะเป็นคนลืมทุกอย่างไม่ได้แล้วเนี่ย เอาท็อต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 หยิบมาเลยไม่เข้าใจ ทอด ทอดทอด จะ เอาไว้หมดเลยไม่สน ซื้อ8อันนี้น่าจะหมดแน่นอน คนใช้เยอะ โอ้ย กลัวตายว่ะ คิดว่าต้องมีอะไรตอบแทนบางอย่างอย่างพวกแบบ เหล็กเพชรเนี่ยนะเพชรหลักๆเราลงไปหาเพชร โอ้ my god โอ้ยแค่ลงมาก็เกือบตายละ ไปตรงไหนดีวะ หลบภัยก่อนหลบภัยก่อน ยังตามกูมาอีกเหรอ มีการค้างให้กูแป๊บเดียวด้วย คุยกันต่อคุยกันต่อ ที่จริง ถ้าถามว่าทำไมไม่เลือกแบบขุดลงไป ก็มันเจอถ้ำก็อยากสำรวจเลย ตกใจรู้ว่า เราไปเรื่อยๆ แต่ดูแล้วถ้ำนี้มีอนาคตว่ะ เอาทอดขึ้นมา โอ้สุดท้ายก็ต้องไปทางเดิมถ้ำที่เป็นโถงใหญ่ๆ เฮ้ย ทางเดียวกันไหมเนี่ย ใช้นี้คุ้มก่อน เฮ้ย รวยแล้วทีนี้ โห โอ้โห กูว่าแล้วไง ชุกชุมเกิน โอ้ my god ดาบใช้พลัง ดาบใช้หนักจัด ปาก่อนปาก่อน ยี่บอกเราเป็นโถงตัน อ๋อ ทางนี้มีอยู่ เราไปข้างบน โอ้แต่ไม่ค่อยอยากใช้เยอะเลยทอสจะหมด 20โอ้ย ดูทรงแล้วน่าจะตัดไม่ขึ้นไปดีกว่า ขุดกลับด้วย งก ช่วงนี้งก คุ้มไหมวะเนี่ยลงมาเนี่ย ไม่คุ้ม ใช่ ไม่คุ้ม แล้วกูจะขึ้นไปยังไงล่ะทีนี้ เร็ว เหี้ยกูกลับมาก็เจออีกอะ โจ้แถวนี้เป็นพวกสลัมสวัม คีเปอร์ตามมาวะ ไปกันต่อ อันนี้น่าจะมี สิทธิ์เจอ ไม่ใช่เจอเพชรนะ เจอซอมบี้ มืดเกิน โอ้ย ไม่มีพงไม่มีเพชรไม่แปลกหรอก -16 เอง เฮ้ย ท็อตกู โอ้โห ขึ้นมากูก็เจอซอมบี้อยู่ดี เฮ้ย กูมาทางไหนวะเดี๋ยว ทางนี้ แน่นอน ไม่ใช่ ทางนี้ก็มาแล้ว ไปกันต่อไหมนี่ เฮ้ย เรามาจากทางไหนวะ กูลืมแหละ เฮ้ย ทางนี้เปล่าวะ มาตอนนั้นนี่ว่า เดี๋ยวตัดไปตอนที่ผม เจอทาง ทุกคนผม เจอถ้ำเดิมแล้วแต่ว่าเห็นทางไป มืดๆทางนี้ผมว่าผมจะไปสำรวจต่อ ไปซะ มันน่าสำรวจอยู่เหมือนกันนะนี่ อ้าวเพิ่งรู้นะเนี่ยมอดนี้มันก็ เอื้อยเอื้อย เอื้อย เอื้อย หูเหล็กอิ่มอิ่มเอ้ย ซอมบี้ ซอมบี้อย่าขวางกู กูโดนท็อตอีกแล้ว รอบนี้มาแบบฟูๆ รอบก่อนมากูรอบก่อนลงมาปุ๊บกูตายปั๊บเลย รอบนี้กูมาฟู ไปต่อ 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 ท็อตหมดกูกลับ มึงไม่ขยับเหรอ โอ้ยเชิด เฮ้ย สองตัวมึงนี่ โอ้ย เพียบเพียบเลย โถงใหญ่แก มึงนี่กูก็ไม่เห็นมึงเนาะกูตายแน่ เฮ้ยหลบได้ ไม่ตาย ไม่ตาย โอ้ยเหี้ยคิดผิดอัน โอ้จะเกือบตาย เอาแล้วกูไปขุดมา แล้วเราขึ้นไปเอาท็อตแล้วเราลงมาอีกรอบกันดีกว่า เดี๋ยวผมกลับขึ้นไปเอาท็อตแล้วกลับมาเดี๋ยวผม เอ๊ะ ยังไงดีวะ <laughs> คิดก่อน คิดก่อน งั้นก็เอาเป็นว่า ตัดไปตอนที่ผมเอาท็อตมาแล้วนะ ทุกคนครับ ผมเลยจะบอก เมื่อกี้ผมออกไปหาอาหาร แต่มีเรื่องนึงที่ผมจะสารภาพ บ้านกูอยู่ไหนวะ <laughs> ผมหลงทาง เฮ้ย บ้านกูอยู่แถวโขดหินไม่ใช่หรอ จำไม่ผิดอยู่ที่แถวนี้ไม่ใช่หรอ อยู่ไหนวะบ้านกู เอาแล้วเนี่ย อยู่แถวนู้นหรือเปล่า อาหารก็จะหมด อาหารที่หามา โอ้ย อยู่นี่หรือเปล่า ผมว่าอยู่นี่ ผมเดินมาสักพักแล้วก็ต้องเจอบ้างสิ ไม่ใช่ โอ้ my god แล้วบ้านกูอยู่ไหน บ้านกู เฮ้ย หลงจริงๆ หลงแบบหลงเชี่ยๆทางนู้น หรือทางนู้นวะ โอ้ my god เพราะว่าทางนี้ ผมเดินหามาสักพักแล้วสักระยะแล้ว อาหารที่กูหามา เหมือนไม่ได้หาอาหาร เอ้ย ว่าไม่ได้อยู่แถวนี้ว่ะ บ้านเราอยู่แถวโขดหินไม่ใช่หรอ ต้องจำได้สิ เออเนาะถ้า กูจำได้กูคงไม่มาเดินขนาดนี้หรอก มันจะมีโขดน้ำแข็ง ตั้งอยู่หน้าบ้าน เดี๋ยวผมขอใช้เวลาหาไปสักพักนะครับ เดี๋ยวตัดตอนที่ผมหาเจอเลยนะ โอ้ย เยอะเลย ทุกคน เจอบ้านแล้ว เจอบ้านแล้ว โอ้โห ผมเดินไปข้างหลังนู่นบ้าน ที่จริงอ่ะ <laughs> ผมเดินไปทางนู้นใช่ไหมผมอ้อม ขึ้นไป ตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็เดินหลังนู่น ผมไปหาตรงนู้นตั้งนานที่จริงมันอยู่ตรงนี้ โอ้ ในระหว่างทางที่ผมเดินมาผมก็ ที่จริงอ่ะ ทุกคนอาจจะคิดว่าผมเดินหาไปแป๊บเดียวนะ ประมาณ โอ้โห ครึ่งชั่วโมงได้แล้วผมก็ไปเจอสัตว์มาประมาณนี้ ได้ประมาณนี้ โอ้แต่งัว ผมเดินไปทางข้างหลังอ่ะ โอ้ เยอะ แล้วก็แกะที่จริงแกะ เนื้อแกะเยอะกว่านี้แต่ผมในระหว่างทางผมกินไปแล้ว แต่มันหิว มันหิวอีกแล้ว เดี๋ยวผมเผาแล้วก็ไปลงถ้ำกันอีกรอบดูว่า ตัดสินใจละ เพราะมันนานเกินไปแล้วนะก็ เอาเป็น EP 3แล้วสำหรับ เอ้ย เอาเป็น EP 4แล้วสำหรับ EP 3ก็ จบไปแล้วครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย